ภาค 7บูรณาการทุกภาคส่วนเร่งรัดสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้เร็วๆเนื่องจากว่าเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ และมีกระทบต่อความ จิตใจของ คุณพ่อคุณแม่และพี่น้องประชาชน รวมทั้งเป็นคดีที่สื่อมวลชนและประชาชนให้ความสนใจครับ ผมเรียนเลยว่าคดีนี้เกิดขึ้นทางตำรวจภูธรภาค 7ได้ร่วมกันขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำการตั้งทีมสืบสวนและสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติศาลจังหวัดสุพรรณบุรีออกหมายจับ เราก็จากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายได้หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค
ตีบ้างเหรอพี่ เดี๋ยวก่อนนะ
4ท่านผู้การจังหวัดก็ประสานไปยังท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4และผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับให้ทำการตามร่วมกันจับกุม
มันตีแบบนึงอะแล้วก็หายหนูว่าตีแล้วหาย
ผู้ต้องหารายนี้ซึ่งหลบหนีไปอยู่ภูมิลำเนา
เดี๋ยวพี่ลองไปถือห่างๆ พี่ลองไปถือห่างๆนะ
ที่บ้านตัวเองครับเราก็สามารถจับกุมได้ในเวลารวดเร็ว
พี่ลองไปถือห่างๆพี่ลองไปถือเข้ามา
ผมเรียนครั้งหนึ่งว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ
ได้
กับคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้เสียชีวิตนะครับต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง และเราจะคืนความเป็นธรรมและให้ความเป็นธรรมกับญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมด ผมจะมอบหมายให้รองผู้บัญชาการ ลงมาควบคุมสำนวนการสอบสวน นะครับด้วยตัวเองและก็จะเร่งรัดสรุปสำนวนการสอบสวนนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับซึ่งคดีนี้เนี่ย นานๆครั้งจะเจอลักษณะอย่างนี้นะครับก็เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนเลยว่า ทางท่านผบ.ตร.เนี่ยกำชับในเรื่องให้เร่งรัดการสรุปสำนวนให้เร็ว นะครับเพื่อจะพิจารณานำสู่กระบวนการยุติธรรม วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกทีมงานขอบคุณท่านรองผู้จัดการ ขอบคุณท่านผู้การจังหวัดท่านผู้การตำรวจสืบและน้องๆทั้งสืบสวนและสอบสวนและขอบคุณตำรวจภูธรภาค 4ท่านผู้การยันยงและผู้การกาฬสินธุ์และก็
ตี
สภ.สวนผึ้ง ในพื้นที่ของกาฬสินธุ์นะครับที่ได้ร่วมทำงานกันอย่างด้วยความรวดเร็ว
เดี๋ยวพี่ลองเดินเข้ามา
ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์กรตำรวจ และก็ทำให้ญาติเกิดความเชื่อมั่นผมเรียนยืนยันกับญาติอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะทำอย่างตรงไปตรงมาและจะคืนความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อคุณแม่และกับ พี่น้องผู้เสียชีวิตด้วยความเป็นธรรมครับวันนี้เรียนยืนยันกับสื่อมวลชนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามครับ
พฤติการของผู้ต้องหา
ครับผมเรียนพี่น้องเลยว่า ก็เป็นคำให้การของผู้ต้องหาก็จะมีสิทธิ์ให้การอย่างไรก็ได้ วันนี้ผมได้สั่งให้ฝ่ายสอบสวนและสืบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมโดยละเอียด เนื่องจากว่าผู้ต้องหาค่อนข้างจะเคร่งเครียด เราก็ว่าการสอบสวนเราก็ต้องสอบสวนโดยละเอียดและก็เป็นคดีที่สำคัญก็ต้องมีผู้ที่ไว้วางใจ คือทนายก็ร่วมในการสอบสวนด้วย อย่างไรก็ตามคดีนี้รายละเอียดต่างๆว่ามูลเหตุที่แท้จริง
ได้
ที่ก่อเหตุครั้งนี้ ถึงฆ่าน้องผู้หญิงคนนี้เพราะอะไร เดี๋ยวรอเวลาเราสอบสวนละเอียดครั้งหนึ่งนะครับผมเรียนยืนยันอย่าไปลงพาดพิงถึงการเสียหายเนื่องจากผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอบช้ำอยู่แล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจอยู่ แล้วฝากพี่น้องสื่อมวลชน นะครับรอผลการชันสูตรของนิติเวชทั้งหมดที่จะยืนยันเนื่องจากผู้ต้องหา เมื่อสักครู่ผมก็ซักถามว่าก่อนเกิดเหตุมีการเสพยาบ้า ผมได้สั่งผู้การจังหวัดและสืบสวนแล้วว่าให้ขยายผลทั้งหมดว่า ซื้อยาตอนไหนอย่างไรนะครับ ถึงเขาบอกก่อนเกิดเหตุเขามีเสพยาบ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เราต้องสอบโดยละเอียดและขณะนี้มีการตรวจสารเสพติดเบื้องต้น ก็พบนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องตรวจสอบโดยละเอียดส่วนสาเหตุที่แท้จริงรอผลของพิสูจน์หลักฐานและก็สอบนิติเวชฝากน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะครับประเด็นที่จะลงเรื่อง น้องผู้หญิงของเราก็โดยเฉพาะสถานสุภาพสตรีแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ท่านบอบช้ำอยู่แล้วนะครับก็เราต้องระมัดระวังก่อนฝากน้องๆสื่อมวลชนครับ
จุดเกิดเหตุที่น้องเสียชีวิตนี้น่าจะอยู่ในห้องของผู้ตายหรือว่าในห้องของผู้ก่อเหตุ
อันนี้เป็นการสอบสวนนะฮะเราอยู่ระหว่างขณะนี้เนี่ยห้องทั้งหมดเราทราบแล้วขณะนี้มีทั้งหมดมี3ห้อง ห้องทั้งหมดมี10ห้องทั้งหมดแล้วเรากำลังดำเนินการตรวจสอบโดยละเอียดโดยพิสูจน์หลักฐานแต่สำหรับห้องที่พักที่ก่อเหตุก็ดีแล้วก็ห้องที่นำศพมาเก็บไว้ตอนนี้เราทราบหมดแล้วเดี๋ยววันนี้ที่จะให้ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนและพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปเก็บวัตถุพยานเพิ่มเติมนะครับในที่เกิดเหตุโดยละเอียด อันนี้ก็เดี๋ยวผมสั่งและให้ทำแผนที่เกิดเหตุและจุดเกิดเหตุ และจุดที่นำศพ ใส่กล่องลงมาทิ้งเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดให้ว่ามีผู้อื่นร่วมด้วยหรือไม่อย่างไร นะครับ หรือทำคนเดียว อันนี้เราขอให้เวลาทีมสืบสวนผมขยายผลและจุดที่พบศพห่างจากที่พัก อันนี้ผมสั่งให้รายละเอียดและวัตถุพยานเราเก็บได้ประมาณ60กว่ารายการ นะครับอันนี้ผมคิดว่าเราเชื่อมั่นในพยานหลักฐานเราผลการตรวจพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานนะครับอันนี้ก็เรียนน้องๆครับ
ตามคำให้การของพยานที่เป็นชาวเมียนมาเขาบอกว่ายกศพออกมาจากห้องหมายเลข11คือห้องของผู้ก่อเหตุ ก็น่าจะเป็นห้องที่น้องเสียชีวิตในห้องนี้หรือเปล่า
อันนี้นี่คือคำให้การของชาวมาผมให้ตรวจสอบนะฮะความเป็นมาเป็นยังไง รู้หรือไม่ว่าเกี่ยวอะไรและมีการส่วนร่วมที่อะไร นะครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยแต่ถ้าอย่างไรก็ตามเราจะซักโดยละเอียดเพราะขณะนี้เนี่ย ทางน้องผู้ต้องหาก็เพิ่งได้มานะครับแล้วก็วันนี้ผมสั่งให้เชิญตัวมาสอบ รวมทั้งญาติ จากการสืบสวนนะฮะว่าได้นำตัว ของผู้ก่อเหตุเนี่ยให้ไปส่งในพื้นที่วังน้อยและขึ้นรถจากกาฬสินธุ์เราก็ต้องสอบโดยละเอียดนะครับว่ามีส่วนรู้เห็นหรือช่วยเหลือหรืออะไรหรือไม่ อันนี้ก็เรียนเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้หญิงนะฮะเราจะคืนความเป็นธรรมให้เร็วที่สุดผมเรียนยืนยัน
ได้สอบถามตัวผู้ต้องหาไหมครับว่าเอ๊ะจริงในวันที่เจอศพตัวน้องไม่ได้ใส่กางเกงมันน่าจะเกิดจากอะไร
อันนี้ นี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ของกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็สภาพที่น้องเห็นนะฮะต้องระมัดระวังในการเผยแพร่นะครับก็เรียนเลยว่าเราอยู่ระหว่างว่ารอผลการตรวจชันสูตรของนิติเวชและก็ DNA ของผู้ต้องหา เรื่องนี้นะฮะผมขอเวลาให้ทางทีมสอบสวนผมสอบสวนโดยละเอียดที่น้องเห็นว่าสภาพที่ทำไมท่อนล่างเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าอันนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาการตรวจของคุณหมออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สำหรับเรื่องห้องอะไรที่ยังไง เราขอเวลาเราสอบสวนลงวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนกับประเด็นในประเด็นนี้
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในห้องของตัวผู้เสียหายและผู้ตายนะฮะมีทรัพย์สินอะไรเสียทรัพย์สินอะไรหายไปบ้างครับ
ก็เบื้องต้นนะฮะเราอยู่ระหว่างการสอบถามตอนนี้รายวัตถุพยานเราได้ประมาณ เราก็ทำให้พอสอบสวนเกี่ยวกับด้านนิติวิทยาศาสตร์ว่าเป็นของคนร้ายหรือเป็นของ ชีวิตหรือเป็นของคนอื่นที่มาร่วมก่อเหตุไม่รู้ขอเวลาที่ทำงานนิดเดียววันนี้จะเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะตอนสักครู่ก็ประสานกับทางคุณหมอนิติเวชน่าจะให้ทางผู้บังคับการและหัวหน้างาน เร่งรัดผลการตรวจให้เร็วที่สุดครับ
มูลเหตุจูงใจยังเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของตัวผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ไหมครับว่า มีเรื่องของการชู้สาวกับตัวผู้ตายแล้วก็
คืออย่างนี้ฮะเขาเพิ่งรู้จากกันไม่ถึงสัปดาห์นะครับผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่เขากล่าวอ้างไปนะ เขาไม่ได้ คนรูปหล่อหรือคารมรู้กันเพิ่งไม่กี่สัปดาห์ เขาอยู่กับจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย เขาอยู่กับน้องเนี่ยอยู่กับศพเนี่ยเกือบ40 ชั่วโมง นะครับจากคำให้การของเขาแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เราอยู่ระหว่างการทำไทม์ไลน์ ไปแล้วขอเวลาที่กับทีมงานทำงานนิดนึงทุกอย่างจะชัดเจน ต้องละเอียดนะแล้วก็ต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ทำงานให้รัดกุมวันนี้ไม่ต้องห่วงผมส่งทีมใหญ่ลงมาเลย นะครับเพื่อจะคืนความเป็นธรรมให้กับทางผู้ปกครองของเด็ก
ขออนุญาตสอบถามแทนตัวญาติของผู้ตายซึ่งเขาสงสัยว่าลูกสาวเนี่ยน่าจะถูกล่วงละเมิดหรือเปล่าอันนี้ที่เขาสงสัย
อ๋อยังฮะยังประเด็นนี้เราชี้ชัดไม่ได้ต้องฝากน้องๆสื่อมวลชนนะฮะว่าต้องรอผลการชันสูตรของแพทย์นิติเวช
เขาจะ
ประเด็นบางอย่างเนี่ยเราทำให้การผู้ต้องหาเนี่ยยังเราไม่สามารถที่จะยึดเชื่อถือได้นะตอนนี้พี่เรียนเลยว่าขอรอผลการชันสูตรจากคุณหมอนิติเวช ของโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ผลจะออกอันนี้ก็กลับเรียนน้องๆนะครับต้องขอความกรุณาอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่ามีการถูกล่วงละเมิดอะไรนะเพราะว่ากระทบกระเทือนต่อจิตใจอย่างน้อยเราก็น้องเป็นสุภาพสตรีแล้วก็เสียชีวิตแล้ว เราต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยในเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะหัวอกพ่อแม่ผมเข้าใจดีนะผมก็มีลูกสาว เพราะฉะนั้นแล้วน้องใครใครก็รักนะครับลูกใครก็รักก็ขอเรียนเลยว่าเราให้ความเป็นธรรมเต็มที่นะครับ
สาเหตุที่ก่อเหตุนี่คือมาจากการโกรธแค้นหรืออะไรคะเขาได้บอกไหมคะ
ครับอันนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมว่าเหตุที่แท้จริงคืออะไร
เขาได้บอกเขาบอกว่ายังไง
เขาก็ ลักษณะเขาเสพยาแล้วก็ โทษนะฮะเรายังทักตะกี้ก็ถามว่าน้องก็ยังตกใจอยู่ก็เลยบอกไม่เป็นไร เสร็จแล้วจะ ให้การพนักงานสอบสวนใช้เวลาสอบสวนสาเหตุที่ใช้ความผิด เพราะคนเราจะฆ่ากันได้นะครับต้องมีสาเหตุ ไม่ใช่อยู่ๆมาฆ่ากันนะแล้วตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องตรวจทุกโดยละเอียดนะครับในทุกประเด็นทุกมิติ ไม่ต้องห่วงครับเรามีวัตถุพยานและพยานหลักฐาน ที่เรามั่นใจในพยานหลักฐานเราในเรื่องนี้นะครับโอเคนะ
ผู้ต้องหารายนี้มีประวัติอาชญากรอะไรบ้าง
ตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบแต่ผมให้ทางทีม ตรวจสอบละเอียด
ครับ
ในทั้งในระบบ และนอกระบบด้วย
ครับที่บอกว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยครับเสพยาพอจะมีข้อมูลไหมครับว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานแค่ไหนแล้ว
เรากำลังเราสักครู่ผมสั่งให้สืบสวน เราสู้มาที่เสพ จากทางไหน ผมสั่งเลยว่าขณะนี้ในพื้นที่ของ เรามีการ operation เปิดยุทธการในการกวาดล้างกลุ่มต่างๆและกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดขณะนี้เราใช้มาตรการเต็มทุกรูปแบบนะครับแล้วกดดันปิดล้อมตรวจค้นใช้มาตรการยึดทรัพย์เพราะแล้วยาเสพติดเนี่ยเราคิดว่าเขาเอามาจากไหนอย่างไรเดี๋ยวชัดเจนทุกอย่างชัดเจน อันนี้แต่ตรวจต้นๆเนี่ยพบสารยาเสพติด นะครับอันนี้ก็เรียนแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันอาจจะเป็นสารอื่นก็ได้รอให้ทางตรวจโดยละเอียดครั้งหนึ่งนี่เป็นตรวจต้นนะครับอันนี้ผมเรียนเลยว่าไม่ต้องห่วงครับ ถึงจะอย่างไรก็ตาม คดีนี้เนี่ย เราได้เจอทั้งศพเจอทั้งอะไรนะครับวัตถุพยานเราเยอะ ไม่ต้องห่วงฮะน้องๆสื่อมวลชนครับต้องขอบคุณนะฮะที่ให้ความ ติดตามคดีนี้แต่ขอความนา การให้ข่าวต้องระมัดระวัง หัวพ่อแม่ด้วยที่ขอฝากนิดหนึ่ง นะฮะ โอเคนะขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆทุกคน
ค่ะก็ อย่างที่ได้ยินนะคะลูกเพจตอนนี้เนี่ยหลายเรื่องอยู่ในระหว่างสอบสวนนะคะเรื่องเกี่ยวกับคดี ที่ พบศพหญิงสาววัย18เนี่ยถูกฆ่ายัดกล่อง บริเวณหลัง และถูกทิ้งไว้นะคะบริเวณหลังแคมป์คนงาน ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นะคะตอนนี้หลายๆเรื่องก็ยังคงไม่มีคำตอบชัดเจนนะคะยังอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่อ่ะเดี๋ยวเราฟังคุณพ่อ ของ น้องผู้เสียชีวิตนะคะ มา พูดกันนิดนึงว่าคุณพ่อเขาจะ ให้ข้อมูลว่าอะไรนะคะ อ๋ออ่ะไม่พูดคือก่อนหน้านี้ตอนที่คุณพ่อมาถึงโรงพักเนี่ยคุณพ่อก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าเขาอะ ไม่เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยจะ ไม่เชื่อว่าลูกสาวเขาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะคะเพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้ว เป็นคนลาวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพอดี ไมค์ไม่ดัง ก็ไม่ดังอยู่ดี เดี๋ยวบีขอมูฟไปใกล้กว่านี้นิดนึง
ฮัลโหล ผมขอขอบคุณ ผู้บัญชาการภาค 7นะครับ ที่ทำงานด้วยรวดเร็วครับ ผมขอกราบครับ
นี่คือคุณพ่อของน้องผู้เสียชีวิตนะคะลูกเพจ คุณพ่อทำไม เดี๋ยวบีจะพยายามขยับให้เห็นภาพชัดๆนะคะลูกเพจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามทำงานไม่ให้รบกวนคนอื่นเขานะคะ
ครับกำลังปิดไปนะครับ ใช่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 อีกนิดนึง
ค่ะคือ นะคะ อย่างที่เห็นนะคะลูกเพจ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะโอเคค่ะ อย่างที่เห็นนะคะลูกเพจเมื่อกี้คุณพ่อก็พูดเหมือนจะร้องไห้นะคะก็เลยไม่ได้พูดต่อทีเนี้ยคุณพ่อเขาก็บอกว่า เขาไม่เชื่อนะว่าลูกสาวเนี่ยจะมีสัมพันธ์กับผู้ต้องหา เพราะว่าคนตายพูดไม่ได้ค่ะลูกเพจคนนี้คือผู้ต้องหาเขาจะอ้างอะไรก็ได้คุณพ่อเขาก็ไม่เชื่อนะคะเขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเป็นคนลาว แล้วก็ ไม่เคยเห็นเลยว่าคุยกับ ผู้ตายว่าผู้ตายเดี๋ยวคุยกับผู้ต้องหาอะไรยังไงเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลย นะคะ
ประเด็น
ซึ่งพ่อเนี่ยก็คิดว่าผู้ต้องหาอายุแค่19เองทำไมแบบว่าเขาถึงแบบ กระทำเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้ลงไปนะคะคุณพ่อเขาคิดว่าอาจจะเสพยาหรือเปล่า ตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยก็ให้การว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยก็ได้ เสพยาบ้าเข้าไปนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในระหว่างสอบสวนนะคะ
อะไรแล้วพอจะปรึกษารู้มาตลอดทางเลยว่าอยากทำแผน
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะมีสื่อมวลชนเนี่ยมา ให้ความสนใจกับคดีนี้มากนะคะก็มารอฟังแถลงกันแล้วก็คำตอบที่ได้ก็คือตอนนี้เนี่ย เขาทางผู้บัญชาการเนี่ยก็ให้คำมั่นกับครอบครัวของ น้องนะคะว่าของน้องผู้เสียชีวิตนะคะว่าจะดำเนินคดีเนี้ยอย่างเป็นธรรมที่สุด นะคะ ใช่ค่ะ โอเคตอนนี้ท่านผู้บัญชาการไปแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบ โรง สถานีตำรวจภูธร เมืองสุพรรณบุรีนะคะลูกเพจเนี่ยค่ะก็อย่างที่เห็น นี่ก็มีญาติมามีอะไรมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็ สอบสวนอยู่ด้านใน นะคะ นี่นะคะอย่างที่เห็นนะคะมีสื่อมวลชนให้ความสนใจเยอะนะคะคดีนี้เพราะว่ามันเป็นคดีที่ ค่อนข้างสะเทือนขวัญนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวบีจะเล่าให้ฟังคือเรื่องเนี้ย มันสะเทือนขวัญหลายอย่างนะคะลูกเพจทั้ง ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุแค่18แล้วก็ ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อายุแค่19นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงซึ่งเราก็ไม่คิดว่า เด็กอายุ19อ่ะลูกเพจทำไมแบบว่าเขาถึงแบบมีจิตใจโหดร้ายขนาดนี้ อ๋อโอเค ใช่ค่ะ ที่เป็นจุดที่น่าสะเทือนขวัญเนี่ยตรงนี้มีหลายจุดมาก ตัวคุณพ่อเนี่ย ยามที่ลงปูนเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าคุณเห็นคุณพ่อเนี่ยมาเดินตามหาลูกสาวมาถามหากับยามซึ่งยามเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ย ของเขาอะหายไปไหนก็มาเดินตามหากับยามแล้วเขาก็แบบว่า ลูกสาวเขาต้องโดนอุ้มแน่เลยแล้วเพื่อนร่วมงานอ่ะก็มาบอกคุณพ่อว่าเนี่ย มีกล่องดำๆมาโดนทิ้งอยู่ข้างหลังที่พัก แล้วก็ คิด ให้คุณพ่อเนี่ยไปดูหน่อยซึ่งคุณพ่อเนี่ย ด้วยตัวเขาก็แน่ใจอยู่แล้วว่าลูกสาวจะต้องโดนอุ้ม แล้วพอคุณพ่อเนี่ยก็ไปเปิดกล่องเนี่ยซึ่งแบบสภาพกล่องเนี่ยก็คือมีหนอนมีแมลงอะเต็มไปหมดเขาก็ คุณพ่อก็ไปเปิดนะคะพอเปิดเนี่ย ก็ไปเปิดเจอแขนหรือเจอมือเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ไอ้คำให้การตรงนี้มันไม่ตรงกันเนาะ ไปเปิดเจอแขนของ ศพที่โดนยัดอยู่ในกล่องอะค่ะก็เลยไปเขาคนนี้คุณพ่อก็ช็อกแล้วก็มาแจ้งความบอกตำรวจว่าเนี่ยผมเจอกล่องยัดศพแล้วก็คาดว่าจะเป็นกล่องคาดว่าจะเป็นศพลูกสาวเขาที่หายไป นะคะแล้วก็ตำรวจก็ไป ตามสืบตามตัว ในแป๊บเนี่ยมานะคะในแป๊บเนี่ยก็หนีไปอยู่บ้านภรรยาที่กาฬสินธุ์ค่ะ ตำรวจก็ไปตามเจอแล้วก็คุมตัวกลับมานะคะในแป๊บเนี่ยเขาอ้างว่า ตัวน้องที่เสียชีวิตเนี่ย ตื้ออยากจะแบบให้เขารับเป็นแฟนโดยตัวเขาเนี่ยมีภรรยามีลูกแล้วก็เลยรำคาญและพลั้งมือฆ่าน้องค่ะ นะคะเขาก็อ้างว่าแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เลย เดี๋ยววันนี้ จะมี เดี๋ยววันนี้เขาตอนนี้คือเรายังไม่ชัดเจนนะคะว่าตัวเขาเนี่ยจะยินยอมที่จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงที่เกิดเหตุหรือเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวบีจะคอยรายงานให้ฟังเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้ก็คอยติดตามความคืบหน้าคดีนี้ได้ที่เพจอีจันค่ะ